Year ในตำแหน่งกองหลังนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นพวกแบ็คอะไรแบบนี้นะก็มีทางด้านของฟานได104นะที่เขาเปิดเข้ามานะเขามีลูดิเกอร์104คาฟาคาว104ครับผมเตโอ และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเมื่อคืนมีแจกตัวนักเตะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของการบัคเอโต้นะครับผมนะก็เป็นการชดเชยสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ทำบัคนั่นเองนะเดี๋ยวนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำบัคหรือว่าจะเป็นแต้มลีกต่างๆนะครับผม TOTY ที่จะมีเข้ามาใหม่รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะทุกคนนะโอเคนะครับผมนะก่อนจะไปเริ่มกันวันนี้ก็มีในส่วนของทัวร์นาเมนต์ลีกที่มีการรับรางวัลเพราะเมื่อคืนเนี่ยลีกผมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้อยู่เนี่ยบอกเลยว่าเมื่อคืนชนะไปนะครับผมก็รับไปเลยแต้มซีซั่น 4,000 นะฮะโอ้โหมันจะดีงามอะไรขนาดนั้นนะครับผมใครยังไม่เข้าลีกก็เข้ามาได้นะครับผม GSC Thailand นั่นเองนะท่านผู้ชมรับไปเลย 4,000 ครับผมนะวันนี้วันที่ 15 ก็กดรับรางวัลล็อกอินประจำวันเช่นเคยนะครับผมนะแจกทุกวันดีทุกวันอยู่แล้วฮะท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะ มาครับผมนะอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมมากมายนะในส่วนของตรงนี้นะฮะเมื่อวานที่ผมเล่นไปนะผมนะช่วงประมาณทุ่ม2 ทุ่มป่ะแล้วก็มีอัปเดตเข้ามานะในส่วนของตรงนี้นะฮะบอกเลยว่า The League Exchange กลับมาแล้วนะครับผมนะตรงนี้นะฮะเขาจะแจกในส่วนของเมื่อคืนได้ทุกคนเลยผมว่าแต่ว่าผมไม่ชัวร์นะว่าใครก็ตามที่ได้ทำบั๊กเนี่ยได้หรือเปล่านะใครที่ทำบั๊กแล้วได้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้ทำบั๊กไงอยู่ดีก็แจกมาเมื่อคืนเลยฮะนี่ฮะตัวที่แจกมาก็จะเป็นทางด้านของกาก้าครับผม103เป็นตัวเดียวกันเลยนะทุกคนนะที่เราแลก 30,000 แต้มลีกนะแล้วก็มีมัตเชราโน่นะครับผมนะตัวหนึ่งแล้วก็มี Thunderstruck Shard ที่เอาไว้แลกพวกแลมพาร์ดพวกวานเปอร์ซี่อะไรแบบนี้แล้วก็มีเพชรแดงให้มาอีก 3,000 แบบจุกๆบอกเลยว่าโคตรดีมัตเชมันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนนะผมกดเข้าไปดูนะแต้มมันจะกลับมาแล้วนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมดูนะทุกคนแลกเปลี่ยนนะฮะ เห็นปะ30,000 ตรงนี้เนี่ยที่เราได้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันกับตรงนี้เลยฮะริคาโดกาก้า 30,000 แต้มนะแต่ว่าเอโต้เนี่ยคนที่ทำบั๊กไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการ์ด base icon หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะ ในส่วนของกลุ่มที่แบบมีการชงการแชร์อะไรแบบเนี้ยมัตเชอ่ะมันจะมีตรงนี้ให้ขึ้นให้แลกอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็แต้มโทเค็นอีกประมาณเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ 1,500 หรือเท่าไหร่เนี่ยแต้มโทเค็นลีกนะก็อย่าลืมมารับนะเท่ากับว่าEA แจกมาให้เราเนี่ยมีกาก้าพามตัว103แล้วก็มัตเช2ตัวเพชรแดงแล้วก็ทันเดอร์ชาร์ดแล้วก็แต้มโทเค็นลีกนั่นเองนะบอกเลยว่า โคตรคุ้มนะผู้ชมโอ้โหนี่ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะ EA Sport นะ แต่ไม่รู้ว่าใครที่ทำบั๊กได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะทุกคนนะ อีกเรื่องหนึ่งครับผมนะ ไปว่าที่ในส่วนของต่อเวลาพิเศษนะครับผมต่อเวลาพิเศษในส่วนของอีเวนต์นะไฮไลท์ประจำวันนะฮะแต้มตรงนี้เนี่ย30,000 แต้มเนี่ยเหมือนจะเหลือเวลาอีก 5 วันก็คือวันที่ 21 เนี่ยก็จะมีการสิ้นสุดแล้วเพราะว่า 21 เนี่ยก็จะมี TOTY เข้ามาผมคิดว่าแต้มเนี่ยอาจจะเป็นแต้มที่เกี่ยวกับ TY หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับผมนะ น่าจะมีการ refresh ครั้งใหญ่เลยนะ อันนี้อีก 5 วันหมดเลยนะ ทั้ง 2 ทุกอันนะทุกคนตรงเนี้ย 4 รายการเนี่ยจะ refresh ในอีก 5 วันนะครับผมนะ เป็นแต้ม 01 นะ น่าจะหายไปแล้ว ใครที่แลกนะตรงนักเตะไว้เนี่ยก็อย่าลืมไปใช้กันนะทุกคนนะ ใครที่ดองแต้มไว้นะ อีก 5 วันจะหมดอายุแล้ว อย่าลืมไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมตรงนี้นะ โอเคนะผมต่อไปมาว่าในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะครับผมศูนย์ฟุตบอลที่จะมีอัปเดตเข้ามานะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งปะวันพฤหัสนี้ผมว่าน่าจะยังไม่มีอะไรเข้ามาเพราะว่ามันเขียนมาอีกประมาณ 6 วันไงรอบนี้เหมือนจะเป็นโพดอสกี้นะผมนะที่จะเข้ามา OVR ผมว่าน่าจะพอกับออสการ์แหละน่าอยู่ประมาณ 96 97 98 ไม่หนีจากตรงนี้มากนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ TOTW เนี่ย TOTW ก็น่าจะอัปเดตพร้อมกันนะครับผมในวันที่21 เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าตัวอะไรมาเนี่ยยังไม่ได้เห็นเลยฮะเช่นเดียวกับในส่วนของ POTM นะ POTM รอบนี้เนี่ยคือผม spoil ไปแล้วไงมีทางด้านของอีซักนะทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะทางด้านของลาลิก้าสเปนเนี่ยก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมครับผมที่โดนโหวตชนะมาได้นะฮะแล้วก็ที่เปิดมาอีกรอบนึงก็จะเป็นทางด้านของกรีนวูดนะครับผมนะมีเข้ามาเช่นเดียวกันนะใครที่เป็นแฟนแมนยูเนี่ยรอจัดได้เลยนะบอกเลยว่ารอบนี้มาเอาเรื่องจัดๆนะในส่วนของ POTM นะท่านผู้ชมนะฝากกันด้วยนะฮะในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็ต่อไปนะครับผมในส่วนของ Thunderstruck นะ Thunderstruck ตรงนี้เนี่ยที่ทางด้านของ EA แจกมา 100แต้มฉาดเนี่ยก็อย่าลืมมาแลกนะครับผมนะเมื่อคืนเนี่ยก็เตะไปหลายคู่อยู่นะ คู่ของเชลซีเนี่ยเมื่อคืนเสมอกับทางด้านของบอร์นมัธไป 2-2 นะทำให้ถ้าเกิดว่าใครเลือกทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยก็มีโอกาสอีกแค่4แมตช์ต้องชนะ3ใน4เพราะว่าแมตช์เมื่อคืนเนี่ย เสมอนะครับผมนะก็ไม่ชนะนะฮะ เงื่อนไขของเขาเนี่ยเชลซีจะต้องชนะ3ครั้งใน5แมตช์นะก็เหลืออีก4แมตช์คือต้องชนะ3แมตช์ใน4อ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเสมอไปแล้วนะ แล้วก็เชลซีเสียประตูน้อยกว่า5ลูกใน5แมตช์เมื่อคืนก็โดนไป2เม็ดนะฮะบอกเลยว่าใครเลือกแลมพาร์ดเนี่ยก็ค่อนข้างเสียวๆเหมือนกันนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยจะเลือกรับได้เนี่ยภายในอีก8วันเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะฮะวันนี้วันที่15อีก8วันจะหมดอายุแล้วนะฮะเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดทิ้งกิจกรรมไว้นานเนี่ยเราก็จะเหลี่ยมใส่ EA นะฮะอาจจะแบบว่าไปแลกใกล้ๆตอนที่ฟอร์มทีมมันดีอะไรแบบนี้นะมันก็จะรู้ว่าตัวไหนมันคุ้มไม่คุ้มอะไรแบบนี้นะ ก็มันจะเข้าทางเรานะไม่ได้เข้าทาง EA Sport นะบอกเลยว่ายังไงก็แลกภายใน8วันเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าบอลจะเตะทุกๆสัปดาห์ไงก็นั่นแหละเชลซีก็ ตามนั้นครับผมนะ ใครจะเลือกแลมพาร์ดเลือกวานเบอร์ซี่ดีมาโคหรือว่าจะเป็นพวกสเปอร์ไปทางด้านของ แมดิสันโอลิเซ่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมลองชั่งใจกันดูนะผมนะดูฟอร์มทีมปัจจุบันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยเหมือนเขาจะอยู่อีกหลายวันอยู่นะ จะทิ้งไว้แหละเหมือนถ้าเกิดว่าใครแลกไว้แล้วก็ทิ้งไว้เอาไว้ดูเงื่อนไขต่างๆนะครับผมนะว่ากิจกรรมเราแลกมาแล้วตัวไหนมันได้ OVR เพิ่มนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะต่อไปขอปิดท้ายด้วยทางฝั่งของ TOTY Team of the Year ในตำแหน่งกองหลังนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นพวกแบ็คอะไรแบบนี้นะก็มีทางด้านของฟานได104นะที่เขาเปิดเข้ามานะเขามีลูดิเกอร์104คาฟาคาว104ครับผมเตโอซาลิบาลูเบนดีอาร์ตฟิมปงดีมาโคคิมเมสครับผมนะกัวดิโอฮะกิลมาโดครับผมมากินยอสเทนเบเมอร์โจนาธานทาบาสโตนี่อะไรแบบนี้ที่เราคุ้นๆนะทุกคนนะก็นักเตะเนี่ยเหมือนจะเข้ามาตามนี้เลยฮะทุกคนนะตัวทางด้านของโดมิเนในตำแหน่งกองหลังนะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับผมนะแต่ฟานไดผมว่าจะมา104แล้ววะไม่แน่นะผมนะอาจจะมา104จริงๆเพราะว่า105เนี่ย105 106 107เนี่ยอาจจะเป็นพวกตัว Ultimate ก็ได้นะครับผมนะเหมือนจะกักไว้นิดนึงถ้าผมคิดไว้นะน่าจะประมาณนี้ครับผมนะต่อไปนะครับผมมาดู goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเห็นมาร์ติเนส103ฮะดอน103โคเบล102ฮะเดียโก้คอสตา102ที่ใครชอบนะไมค์เมยอง102อูไนซิมอน101นะครับผมนะแล้วก็กุลสิทธิ์100ครับผม GK นะจากท่านของอาร์เบไลซิกบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็น นักเตะที่น่าจะเข้ามาในส่วนของตัวโนมิเนนะฮะผมบอกเลยมาร์ติเนสน่าจะ OVR ดีสุดปะกับดอนนารุมาเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าตัว Ultimate เนี่ยจะเป็นตัวไหนมานั่นเองนะท่านผู้ชมนะเช่นเดียวกับตรงนี้ครับผมนะในส่วนของ Exchange นะฮะ Exchange ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาเปิดในส่วนของเป็นพวก shard เข้ามานะครับผมเหมือนรอบนี้เนี่ยจะมี shard ให้เราแลกเหมือนเดิมคล้ายๆกับ Thunderstruck หรือว่า Winter Wonder เลยนะทุกคนนะให้เราเอานักเตะเนี่ยมาแลกนะผมโนมิเนมันจะมีโนมิเน B โนมิเน C นะน่าจะเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็ในส่วนของ Milestone ก็จะมีในส่วนของน่าจะเป็น Ultimate ป่ะรอบนี้นะแต่ว่านักเตะเนี่ยจะเอาแบบไหนแลกเอาแต้มมาแลกหรือว่าจะเอาในส่วนของนักเตะไปแลกแต้มแล้วเอาแต้มมาแลกอีกทีนึงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะมันจะมี2กรณีก็คือเอานักเตะที่เราเปิดได้เนี่ยมาแลก Exchange ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้เราเอานักเตะไปแลกแต้มแล้วเอาแต้มมาแลกอะไรแบบนั้นนะครับผมอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาแบบไหนแต่ที่ผมคิดไว้นะฮะน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเอาแต้มมาแลกคล้ายๆกับพวก shard Thunderstruck หรือว่าจะเป็นพวก Winter Wonder ประมาณนั้นนะครับผมที่ผมคิดไว้นะอันนี้ต้องรอติดตามดูอีกทีนึงนะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยน่าโดนมากๆนะในส่วนของ Ultimate TOTY กับ TOTY ธรรมดานั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคน